สบายดี มื้อนี้เอามาเฮียนเฮ็ดอันอีหยังแหนมข้าวว่ะ มาลองเฮ็ดกินเบิ่งสิเป็นบ่ได้ ไปใส่ข้าวปรุงตามใจนะปรุงเท่าที่เฮามักใส่หยังบ่ได้กะเด้อใส่ตามใจเลย ใส่น้ำตาลปรุงตามใจไผมักอันใดก็ใส่อันนั้น น้ำมันหอย เกลือ เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลากะเอา แล้วค่อยสิใส่พริกแกง มักอันนี้ไผบ่ไผบ่มักก็บ่ใส่นะแต่ข้อยมัก ใส่ใบขี้หูด แล้วก็ใส่อีหยังขี้บักพร้าวอ่ะ แต่ใส่สุกมือเพราะว่าย้านมันเผ็ดพริกแกงบัดแล้วแล้วใส่ไข่ปรุงตามใจ นวดได้น้อยหนึ่งแหละใส่ไข่เลย นวดน้อยหนึ่งแล้วค่อยสิปั้น เดี๋ยวนวดต่ออีกก่อนมาเบิ่งตอนปั้น ผู้ใดมักปั้นหน่วยมุนก็ปั้นหน่วยมุนเนาะค่อยปั้นยะอันนั้นแบบสิเอา มันสิสุกไวอืมปั้นแบบนี้ ปั้นได้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิเอาไปทอด ถ้าเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้เรามาเจียนเลย ซำซาทอดข้าวได้ เอามาซอยหมู ส้มหมูถ่า เฮ็ดเอง เฮียนเฮ็ดเอง เดี๋ยวซอยไว้ใส่นำ ได้เลยนี่เสียออกละ ทอดให้มันกรอบอยู่ทางนอก แต่ทางในมันยังอันบ่กรอบช่างมันป่นกัน ทอดออกมาได้แบบนี้ เดี๋ยวถ้าให้มันเย็นก่อนละสิบิข้าวป่นใส่กับส้มหมู
Donne mon donuts ou je
ได้มาฮอดตอนบิข้าวแล้วนะ
Mon donuts parce qu'il est bien moi. Bande de jaloux.
ยังร้อนอยู่ มันยังบ่เย็นปานใด
Hey yo, salut, toi, touche, puis je me touche, asticot. Oh, wow, trop de soleil, j'aurais dû prendre une casquette.
ไหม้ทางนอกแต่ทางในยังเป็นเม็ดข้าวอยู่
Et aussi, on a trop d'argent.
บัดนี้ก็มาซาวใส่กับส้มหมู
On se croirait dans un concert de B T S là.
มักน้อยมักหลายก็ใส่ บีบบักนาวใส่นำ เพราะว่าส้มหมูค่อยมันบ่ส้ม
Quoi, mon personnage? Bon, il a rien de spécial, hein, juste blonde.
มักแนวใดก็ปรุงแล้วเนาะ ตามใจคนกิน
Bande de nuls. Ah, ça commence. Yeah. Petite fille. Allez, on se
ข้อยใส่หัวสิไคกับหอมบัวแดง หอมบัว หอมลาบ หอมป้อม ซาวเลยบัดนี้
Allez, de l'autre côté, en sécurité. Arrête de me pousser, toi. Allez, avance, avance.
ได้ละเด้อ ได้หน้าตาแบบนี้ มากินแหนมข้าวนำกัน ค่อยกินกับน้ำแจ่ว ผักก็มีสลัด หอมป้อม หอมบัว หอมลาบ ขอบใจเด้อเบิดทุกคน คลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี
Fais pas gaffe au débile derrière.